สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Plant versus. Zombie Hero นะคะ วันนี้เราก็กลับมาเล่นใน Challenge Mode กันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็น Challenge ประจำวันที่ หก เดือน ห้า นะคะ สองห้าหกห้า จ้า อ่ะเข้าไปดูกันว่าวันนี้จะเล่นอะไรทำไมมันเงียบจังทำไมมันไม่มีเพลง วันนี้เราจะเล่นเป็น Plant ค่ะ Plant นะคะ ชื่อว่า Glass Knuckle ค่ะ Glass Knuckle จะมีการ์ดประจำตัวนะคะ สี่ใบนะคะ จะได้รับก็ต่อเมื่อมิเตอร์เกราะของมันเต็มนะคะ เอาล่ะ การ์ดใบแรกของ Glass Knuckle นะคะ ตัวนี้นะคะชื่อ Holoflora ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Super Power Trick นะคะ จะสามารถจั่วการ์ดขึ้นมือได้ สอง ใบค่ะ การ์ดใบที่สองนะคะ ก็คือ Time to Shine นะคะ ก็จะสามารถทำให้ Plant นะคะ โจมตีโบนัส Attack ได้ค่ะ การ์ดใบที่สามนะคะ จะเป็น Root Wall ค่ะ จะทำให้ Plant นะคะ มีเลือดบวกสองนะคะ แล้วก็คงกระพันใน turn นั้นค่ะ ส่วนใบสุดท้ายนะคะ ชื่อว่า Power Pummel ค่ะ การ์ดนี้นะคะ จะโจมตีสอง damage นะคะ ใน ground lane ค่ะ ground lane ก็คือตรงที่เป็นตรงพื้น สามเลนนั่นน่ะ ตรงพื้นตรงกลางนั่นน่ะ โอเค และนี่ก็คือการ์ดประจำตัวของ Glass Knuckle ค่ะ เอาละเริ่มต้นนะคะ เขาบอกว่าจะเริ่มต้นให้กระเทียมมาสองอันนะคะ ในมือนะคะ แล้วก็ใช้มันให้ฉลาดนะคะ เพื่อที่จะผลักซอมบี้ให้ไปในสนามให้ดีๆ และอย่าลืมนะคะว่าซอมบี้พวกนั้นก็มี skill นะคะ extra skill skill พิเศษเหมือนกัน เราต้องระวังให้ดีๆ โอเค อ่ะ ไปกัน Glass Knuckle versus Immorticia ค่ะ พี่ปุ๊กกำลังสงสัยว่าทำไมไม่มีเสียง วันนี้มันเงียบๆ ยังไงก็ไม่รู้เนาะ ทั้งๆที่พี่ปุ๊กก็เปิดเสียงแล้ว เนี่ย วันนี้ไม่มีเพลง อ่าไม่เป็นไร เอาล่ะ เริ่มต้นก็มีกระเทียมมา แล้วก็มีตัวนี้มา ตัวนี้มา กระเทียมก็คือถ้าเกิดเราวางปุ๊บ ซอมบี้โจมตีนะคะ มันก็จะย้ายเลนไปทางซ้ายค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะดีมากเลยนะคะ ในทุกๆ turn นะคะ ทั้งเลือดและ damage นะคะ จะขึ้นเป็น double เลย อย่างเช่น รอบแรกนะคะ หนึ่งทับสอง รอบที่สองก็จะเป็น สองทับสี่ รอบที่สามก็จะเป็น สี่ทับแปด อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดมันไม่ถูกโจมตีนะ ถ้าถูกโจมตีเลือดก็จะบวกขึ้นตามที่ที่มีก่อนหน้านั้นนะคะ ส่วนกล้วยนะคะ กล้วยนี้นี่สามารถย้ายซอมบี้ได้นะคะ แล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมือเราหนึ่งใบค่ะ อ่ะ ไปกัน วันนี้มันจะเงียบๆนิดนึง อ่ะ ทางนู้นไม่เล่นอะไรเหรอ อ่ะ กระเทียมไป อ่ะ ตา trick turn ค่ะ ทางนู้นสร้าง สร้าง bat นะคะ สร้างค้างคาวขึ้นมานะคะ ที่มีพลังโจมตีสอง เลือดหนึ่งค่ะ ก็เราก็โจมตีไปหนึ่ง ทางนู้นโจมตีมาสอง โอเค ไม่เป็นไรทางนู้นนะคะ เลือกซอมบี้มานะคะ ซอมบี้ตัวนี้นะคะ เมื่อถึงฝั่ง เมื่อถึงรอบ trick card ของซอมบี้นะคะ มันก็จะย้ายเลนนะคะ แล้วมันก็จะเพิ่ม damage ให้ตัวเองนะคะ ทั้ง damage และเลือดเลย เป็นบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่ฆ่าให้มันตายใช่ปะ มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ คล้ายๆตัวนี้ของเราเลย ดังนั้นเราจะวางตัวนี้นะคะ สู้กับมัน รอบนี้เราจะยังไม่ฆ่ามันค่ะ นี่ไง ตา trick turn แล้วมันก็จะกินน้ำ แล้วมันก็จะย้ายเลนค่ะ แล้วก็ damage ก็เพิ่ม ส่วนเราก็เราต้องรอให้จบ turn ตัวนี้ถึงจะเพิ่ม damage นี่ไง มันเริ่มขึ้นมาแล้ว อ่ะ สองทับสี่ ตัวนี้นะคะ พอถึง trig card มันจะเพิ่มแค่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ แต่ขณะในขณะที่เรานะคะ จะเพิ่ม double เลยนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่ารอบหน้าเราก็จะเพิ่มเป็น เอ่อ damage สี่ เลือดแปดนะคะ ดังนั้นนะคะ ตัวนี้โหดกว่าตัวนี้แน่นอนค่ะ เราเลยยังไม่จัดการตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดการค้างคาวก่อน เพราะว่ามันรำคาญมากเลย วางไว้ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ชื่อ Pear Cub นะคะ ถ้าเกิดมันถูกทำลายแล้วนะคะ มันจะสร้าง Grizzly Pear นะคะ ที่มี damage ห้า เลือดสี่ค่ะ อ่ะ หมดแล้ว เราใช้ดวงอาทิตย์หมดแล้ว ตา trig trick turn นะคะ ทางนู้นเลือดขึ้นอีกแล้ว อ่ะ ทางนู้นโจมตีมาสามค่ะ แต่ว่าติดมิเตอร์เราอุ้ย เราได้โบนัส attack แต่ยังไม่ใช้ค่ะ ยังไม่ใช้ อ่ะ แวมไพร์ลงมา จัดการ โอเค แล้วก็จัดการค้างคาวค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีตัวนี้เกิดขึ้นมานะคะ Grizzly Pear นะคะ มี damage ห้าเลือดสี่ อยู่ในน้ำซะด้วย นี่ไง และตัวนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็น damage สี่ เลือดแปด มันส่งตัวนี้มานะคะ ชื่อ Interstellar Bounty Hunter นะคะ ตัวนี้มี skill Hunt ค่ะ ถ้าเกิดวางพืชไปไว้ตรงไหนมันจะตามพืชตัวนั้นไปฆ่าค่ะ ถ้าเลนนั้นยังไม่มีซอมบี้นะ และถ้าเกิดตัวนี้นะคะทำลาย plant ได้นะคะ มันก็จะจั่วการ์ดขึ้นมือให้กับซอมบี้ค่ะ ดังนั้นเราขอจัดการตัวนี้ก่อนนะคะ โดยการลากกระชากหัวมันมาอยู่เลนนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ skill นี้นะคะทำ Plant Dust Bonus Attack นะคะ ก็คือโจมตีพิเศษไป ใช้ตัวนี้นะคะ โจมตีพิเศษไป เพื่อที่จะฆ่ามันเลย เรียบร้อยค่ะ พี่ปูจะเอากระเทียมไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เอาวางไว้เฉยๆ เพราะว่ายังไงตัวนี้จะย้ายเลนแน่ๆ อ่ะ แล้วก็เพิ่มเลือดให้กับตัวนี้ด้วยดีกว่า ให้กับกระเทียมตัวนี้ เพื่อให้มันป้องกันเราในระดับหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ดูซิว่ามันจะย้ายมาเลนไหน โอ้โห ยังย้ายหนีเราอยู่ สี่ค่ะ เราโจมตีไปหนึ่ง ติดมิเตอร์ว่าแล้วไง สร้าง random ซอมบี้นะคะ โอ้โห แล้วได้ของดีซะด้วย อ่ะโจมตีห้าค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เลือดทางนู้นเหลือสิบเอ็ด ทางเราเหลือสิบ ทุกคนอย่าลืมนะว่าเลือดใครหมดก่อนแพ้นะคะ ในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นกล้วยค่ะ Banana Saurus Rex นะคะ ตัวนี้นะคะมี skill Double Strike นะคะ คือโจมตีสองครั้งนะคะ และทุกครั้งที่มีการจั่วการ์ดขึ้นมือเรานะคะ damage มันจะบวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งค่ะ ในเมื่อตัวนี้นะคะจะย้ายเลนมาตรงกระเทียม ซึ่งแน่นอนว่าพอมันย้ายเลนมาตรงกระเทียม มันก็จะมันจะมี damage ห้า แล้วก็เลือดห้า แล้วก็โจมตีกระเทียม มันก็โจมตีเรา ดังนั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราวางตัวนี้ก่อน วางตัวนี้ตัวนี้จะโจมตี double ใช่ปะแล้วเราก็เรามี skill นี้นะคะทำให้ plant นะคะ ไม่สามารถถูกโจมตีได้ในครั้งนี้ แล้วก็เลือดบวกสองนะคะ เราจะเอามาใส่น้องน้องกระเทียมตรงนี้ โอเค เพื่อที่ตัวนี้ย้ายมาตรงนี้นะคะ มันจะจัดการกระเทียมเราไม่ได้ไง อ่ะ ไป อ่ะทางนู้นย้ายมาทางนู้นเล่น trick card ไหมเพิ่ม damage ให้กับ <laughs> ซอมบี้นะคะมันเพิ่มให้กับตัวนี้นะคะสี่ทับหกอ่ะหนึ่ง สองค่ะ โอเค อ่ะโจมตีไม่เข้าอ่ะสิ ส่วนตัวนี้ก็ตายซะ ดูซิว่าตัวนี้โจมตีเข้าไหมเข้าแล้วค่ะในน้ำโจมตีไปแล้วก็ แล้วก็ชนะทุกคน โอเคเรียบร้อยค่ะแล้วเราก็ชนะเรียบร้อยแล้วเย้และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะประจำวันที่หกเดือนห้า สองห้าหกห้าจ้าขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมวันพรุ่งนี้จะเป็น Challenge อะไรมาดูกัน